คดีนี้เป็นคดีแพ่งที่เกี่ยวข้องกับการไถ่ถอนจำนอง โดยมีประเด็นสำคัญว่าผู้รับโอนที่ดินซึ่งติดจำนอง สามารถเสนอใช้เงินในจำนวนที่เห็นว่าเป็นราคาสมควรเพื่อไถ่ถอนจำนองได้หรือไม่ และหากเจ้าหนี้ไม่ยอมรับข้อเสนอนั้น แต่ก็ไม่ดำเนินการฟ้องศาลภายในกำหนดเวลาตามที่กฎหมายบัญญัติ จะต้องถือว่าเจ้าหนี้ยอมรับข้อเสนอนั้นโดยปริยายหรือไม่ ในคดีนี้ โจทก์ซื้อที่ดินพิพาทซึ่งติดจำนองกับเจ้าหนี้รายหนึ่ง โดยที่เจ้าหนี้มีหนี้คงค้างกับลูกหนี้เดิมจำนวน 700,000 บาท ต่อมาเมื่อโจทก์รับโอนที่ดินดังกล่าวมาเป็นกรรมสิทธิ์แล้ว ได้แสดงความประสงค์จะไถ่ถอนจำนอง โดยเสนอชำระเงิน 300,000 บาท ซึ่งเป็นจำนวนเงินที่ตรงกับราคาประเมินของเจ้าพนักงานบังคับคดีที่ใช้ในการขายทอดตลาด โจทก์ได้มีหนังสือส่งถึงเจ้าหนี้ผู้รับจำนอง และนัดหมายเพื่อไปดำเนินการ จดทะเบียนไถ่ถอน ที่สำนักงานที่ดิน อย่างไรก็ตาม เจ้าหนี้ผู้รับจำนองไม่ยอมรับข้อเสนอ โดยให้เหตุผลว่าลูกหนี้ตามสัญญาจำนองยังมีหนี้คงค้างอยู่มากกว่า 1 ล้านบาท และยังได้จัดให้บริษัทเอกชนประเมินราคาที่ดิน โดยประเมินได้สูงถึง 1,200,000 บาท พร้อมทั้งมีหนังสือตอบกลับโจทก์เพื่อปฏิเสธการไปจดทะเบียน ไถ่ถอนในวันเวลาที่นัดหมาย เมื่อไม่ได้รับความร่วมมือ โจทก์จึงนำเงิน 300,000 บาทไปวางไว้ที่สำนักงานวางทรัพย์ และยื่นฟ้องขอให้ศาลบังคับให้เจ้าหนี้รับเงินและดำเนินการจดทะเบียนไถ่ถอนจำนอง โดยหากไม่ปฏิบัติตาม ให้ถือเอาคำพิพากษาแทนการแสดงเจตนา ศาลชั้นต้นพิพากษาให้เจ้าหนี้ต้องรับเงินและดำเนินการจดทะเบียนไถ่ถอน ศาลอุทธรณ์ภาค 3 พิพากษายืน และเมื่อเจ้าหนี้ฎีกา ศาลฎีกาก็ได้หยิบยกประเด็นทางกฎหมายที่สำคัญขึ้นมาวินิจฉัย ศาลฎีกาได้พิจารณาโดยอ้างอิง ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 738 ซึ่งบัญญัติว่าผู้รับโอนซึ่งประสงค์จะไถ่ถอนจำนอง ต้องเสนอชำระเงินที่เป็นจำนวนอันสมควรกับราคาทรัพย์สินที่ติดจำนอง และมาตรา 739 ซึ่งกำหนดว่าหากเจ้าหนี้ผู้รับจำนองไม่ยอมรับข้อเสนอดังกล่าว ต้องฟ้องต่อศาลภายใน1 เดือน เพื่อให้ศาลพิพากษาสั่งขายทอดตลาด มิฉะนั้นจะถือว่าเจ้าหนี้ได้ยอมรับข้อเสนอของผู้ไถ่ถอน โดยปริยาย ตามมาตรา 741 ในกรณีนี้ แม้เจ้าหนี้จะมีหนังสือปฏิเสธข้อเสนอของโจทก์แต่เมื่อไม่ใช้สิทธิฟ้องศาลภายใน1 เดือนตามที่กฎหมายกำหนดศาลจึงตีความว่าการเพิกเฉยดังกล่าว ถือเป็นการยอมรับโดยปริยาย ผลคือเจ้าหนี้จำเป็นต้องรับเงินจำนวน 300,000 บาทที่โจทก์เสนอ และไปจดทะเบียนไถ่ถอนจำนองให้โจทก์คำพิพากษานี้มีความสำคัญในเชิงหลักกฎหมาย เนื่องจากช่วยยืนยันหลักการตีความเกี่ยวกับราคาสมควร ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นจำนวนหนี้ทั้งหมดที่ยังคงค้างอยู่ แต่สามารถอ้างอิงราคาประเมินทางราชการ เช่น ราคาประเมินของเจ้าพนักงานบังคับคดี ซึ่งถือเป็นเกณฑ์ที่ศาลเห็นว่าน่าเชื่อถือและใช้ได้จริง นอกจากนี้ยังเป็นการคุ้มครองสิทธิของผู้รับโอนที่ดิน ให้สามารถใช้สิทธิไถ่ถอนจำนองได้จริงตามเจตนารมณ์ของกฎหมายในเชิงปฏิบัติ คำพิพากษานี้เป็นคำเตือนต่อเจ้าหนี้จำนองว่า หากปฏิเสธข้อเสนอของผู้ไถ่ถอน ต้องรีบใช้สิทธิฟ้องศาลภายในกำหนด มิฉะนั้นจะเสียสิทธิและถูกตีความว่าได้ยอมรับข้อเสนอโดยปริยาย ซึ่งอาจทำให้ต้องยอมรับจำนวนเงินที่น้อยกว่าที่ต้องการ โดยสรุปคดีนี้ชี้ให้เห็นถึงความสมดุลระหว่างสิทธิของเจ้าหนี้และผู้รับโอนที่ดิน โดยศาลได้ใช้กฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 738 739 และ 741 เพื่อคุ้มครองผู้ไถ่ถอน และยืนยันหลักว่าการนิ่งเฉยเกินกำหนดเวลาตามกฎหมาย ย่อมก่อผลทางกฎหมาย เทียบเท่ากับการยอมรับข้อเสนอ ซึ่งช่วยให้การใช้สิทธิเป็นไป โดยสุจริต และลดการขัดขวางโดยไม่จำเป็น ขอบคุณที่ติดตาม